ก็หัวข้อวันนี้นะต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ใช่แบบคนที่เก่งหรือกูรู แต่ว่าก็เป็นคนหนึ่งที่มี Product แล้วก็มีประสบการณ์ตรงแล้วกัน ซึ่งผมก็อยากจะมาแชร์เกี่ยวกับประสบการณ์นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำ Server Hardening นะครับ Server Hardening นะครับคืออะไร Hardening เนี่ยก็คือการทำให้มันแข็งนะครับศัพท์บ้านๆก็คือพวกการชุบแข็งเหล็กเนี่ยเราเผาไฟให้มันแข็งนะครับ ถ้าเป็น Server Hardening ก็คือการทำให้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันแข็งแกร่งแข็งแข็งแรง จริงๆนะครับเนี่ยผมได้ยินมาตั้งแต่สมัยผมทำงานแหละ แล้วก็มาเข้าใจถ่องแท้จริงๆนี่ก็เข้าใจถ่องแท้เนี่ยก็ไม่ได้นานนี่นะ คือเป็นเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว Server Hardening เนี่ยก็คือการทำให้เซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยนะครับมีความปลอดภัย ซึ่งความปลอดภัยเนี่ยมันก็อาจจะมองได้หลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Cyber Security จะมีวิธีการอ่าเขาเรียกป้องกันการเจาะระบบนะครับ ไม่ว่าจะโดยตรงจากทางแอปพลิเคชัน หรือแม้แต่ตัวเซิร์ฟเวอร์เองนะครับ จะเจาะเข้ามาผ่านทางเซิร์ฟเวอร์ได้ไหมในการสแกนพอร์ตอะไรต่างๆ หรือแม้แต่เทคนิคง่ายๆเลยก็คือการ brute force การเดา username password อ่าคราวนี้นอกจากเรื่องของ Cyber Security เนี่ย Hardening เนี่ยมันก็ยังรวมเกี่ยวกับเรื่องของระบบนะครับเขาเรียกว่าความน่าเชื่อถือของตัวของตัวเซิร์ฟเวอร์ด้วย เช่นเซิร์ฟเวอร์เรามีระบบ backup ที่ดีไหมเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยนะครับมีการอัปเดต patch ไหมนะครับ เอาล่ะ คราวนี้เรามาเขาเรียกว่าพูดเรื่องการทำ hardening กันนิดนึงว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็เราต้องเข้าใจในตัว product ตัวเครื่องมือที่เราจะมาใช้บนเซิร์ฟเวอร์เรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โอ เอส ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Database คุณจะต้องเข้าใจแล้วใช้มันคล่องระดับหนึ่ง คุณต้องคิดถึงเขาเรียกว่าสถานการณ์ที่มันอาจจะไอ้เครื่องไม้เครื่องมือเหล่านั้นมีปัญหา อีกจุดหนึ่งเนี่ยจีก็พูดไปแล้วล่ะนะครับก็คือเกี่ยวเรื่องของระบบ backup ระบบ backup เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมาก คือตอนที่เราขึ้นไปครั้งแรกเนี่ยเราอาจจะคิดถึงแค่มัน run ได้ใช่ไหม เวลาเราพูดเรื่อง backup เนี่ยในมุมมองผมนะ มันจะมีประเด็นเข้ามาเกี่ยวข้องคือความถี่ในการ backup ความเร็วในการ backup ว่าเร็วแค่ไหน เพราะว่าถ้าเกิดคุณยิ่งใช้เวลาในการ backup นานก็หมายถึงว่าช่วงเวลาที่ backup เป็นจุดบอดที่ข้อมูลคุณเนี่ยถ้ามีปัญหาขึ้นมาคุณจะไม่สามารถกู้ได้นะครับ เรื่องการ recovery backup คือ backup ไปเนี่ยคุณอาจจะไม่เคยคิดเรื่อง recovery recovery คืออะไร การ recovery ข้อมูลเนี่ยมันจะว่าในเรื่องการ config พูดง่ายๆคือมันว่าในเรื่องค่า config อะพวกสคริปต์ต่างๆเหล่านั้นถ้าอยู่ดีๆมันพลาดไปเผลอลบไป อาร์ เอ็ม คุณจะกู้ยังไง มันเป็นเรื่องที่ลำบากมากที่คุณจะกู้นะครับ เพราะคุณคงจำไม่ได้หรอก ต่อให้คุณทำเองกับมือก็จำไม่ได้หรอก คุณต้องใช้เวลา ถัดมาอีกเรื่องนึงนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องอ่าที่มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำ Server Hardening ก็คือระบบ Monitoring ก็เวลาที่มันมีอะไรผิดปกติให้แจ้งมาทาง ไลน์ นะครับให้แจ้งมาทาง Slack ต่างๆ ที่ก็คือผมพูดเกี่ยวกับเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าระบบ Monitoring คุณต้องติดตั้งด้วย ซึ่งการติดตั้งเนี่ยไม่ใช่ไปติดตั้งตอนมันขึ้น Production แล้ว ทำไมอ่ะ มันก็มีโอกาสที่ไอตัวระบบ Monitoring เหล่านั้นน่ะอาจจะ พลาด หรือแม้แต่มันลงปุ๊บแล้วมันมีปัญหา เวลาคุณจะขึ้น Product เนี่ยระบบ Monitoring พยายามติดตั้งไว้เลยนะครับ ระบบแจ้งเตือน ถัดมาเนี่ยรู้สึกจะเป็นเรื่องการสเกลระบบอ่าถ้าเกิดแบบมีใครสักคนหนึ่งหรือคุณเขียนโค้ดหรือทำหาทำเหวอะไรผิดเนี่ยไฟล์มันแบบโตไวมากเลยอ่ะบึบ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 คุณจะทำการขยายดิสยังไง คุณต้องคิดเรื่องพวกนี้ด้วย ว่าคุณจะขยายดิสยังไง ไม่ใช่ว่าอ๋อ down แล้วก็เพิ่มฮาร์ดดิสก์เข้าไป มันคงไม่ใช่ คุณอยู่ดีคุณไปทำการขยาย size แล้ว database กำลัง run มันจะ collapse ไหมวะ แล้ว collapse เนี่ย มันอาจจะไม่ collapse แค่ตัวเดียว มันจะพา collapse ทั้ง cluster เลยก็ได้ ดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยเกี่ยวเรื่องสเกลคุณต้องวางแผนให้ดี เรื่องของ file system เรื่องของ permission ก็ควรศึกษาไว้ให้ดี ถ้าเกิดทำ Linux จริงๆหมดแหละพวก access control อะนะครับ ต้องต้องทำให้ดี ในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์มันก็จะมีเรื่อง firewall ใช่ไหมนะครับ เรื่องของพวกการ connection พวก firewall การปิดพอร์ตมาตรฐานจริงๆการปิดพอร์ตไม่ใช่ทางแก้ซะทีเดียว แล้วก็จะมีเรื่องของการ disable เรื่องของ root นะครับ ถ้าเป็นระบบพวก Linux Linux อะไรพวกนี้คุณต้อง disable root นะครับ เอาล่ะ ผมคิดว่าประมาณนี้นะครับ จริงๆการทำ server hardening เนี่ยมันได้ไม่หมดแหละ แต่โดยภาพรวมคือทำไงได้ให้ระบบคุณแข็งแกร่งนะครับ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา มันน่าจะยังไปต่อได้ ไม่ใช่ไปต่อได้หรอก คือพูดง่ายๆคือระบบมัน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 ทนทานนะกัน มันระบบมันทนทาน มันแข็งแกร่งพอต่อการที่จะป้องกันการเจาะระบบนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย